สวัสดีครับ นี่วันนี้เราอยู่ที่นี่ ไม่เกี่ยวกับสวนปรีชาอินทผลัมนะ เรามาร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ครัวคุณหญิง ซึ่งมันอยู่ในเวิร์กเดียวกับสวนไอร้านกาแฟอินทผลัมเมื่อกี้แหละ แต่เราไม่ได้ไปนะ มากินข้าวแกง มันอยู่บนถนนราชพฤกษ์ วันนี้เป็นวันธรรมดา เพราะว่าร้านนี้อย่าได้ย่างกรายมาในวันหยุดเลย คิวทะลุลงมาถึงที่จอดรถยาวเหยียด ทุกเสาร์อาทิตย์ อันนี้เป็นวันธรรมดา ประมาณ 11 โมง คนก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเข้าไปดูซิวันนี้มีอะไรบ้าง เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกไม่มีคิว พอถ้าเป็นวันที่มีคิวนู่นทะลุไป 30 คิวลงไปที่ถนนเลย ไม่รู้ทำไมคนเยอะ ลองดูอาหารนะครับ ประมาณ 30 อย่างได้มั้ง คือส่วนใหญ่ก็เผ็ดนะ อาหารปักษ์ใต้ทั่วไป แต่ อาหารที่ คนกรุงเทพพอกินได้ไม่เผ็ดมากก็มีให้เลือกเหมือนกัน ร้านนี้มีเยอะจริงๆ เนี่ยใครๆเขาก็แนะนำมาก็เลยมาลองดูนะ งงกับระบบแถวเขานิดหน่อย
เอาปลาเนี่ยครับ ได้ แล้วก็ถ้าราดก็อันนี้ สองอย่างเนี่ยครับ ปลาด้วย
นี่ร้านนี้ได้รางวัลด้วยนะเนี่ย User's Choice Award แล้วก็ Spoon นะ โอเคได้ละ ไปก่อน นี่มีผักให้ตักหยิบเอาตามใจชอบ เดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งก่อนดีกว่า นี่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คงต้องนั่งแชร์โต๊ะกันแน่ๆเลย แน่นไปหมด นี่ขนาดไม่แน่นนะเนี่ย นี่ 11 โมงวันธรรมดานะเนี่ย คนยังเกือบเต็มร้านเลย แต่ถ้าเทียบกับเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เรียกว่าว่าง นี่เราก็ไปหยิบผักตามใจชอบ ดูปริมาณคน แทบจะทุกโต๊ะเขาก็ enjoy กับการกินผัก เน้นๆเลยผักเยอะเหลือเกิน นี่คือผักกาดหิน หรือคนกรุงเทพเรียกว่าวาซาบิอีสานเนี่ยแหละ รสชาติคล้ายๆวาซาบิ ในตลาดขายไม่แพงหรอก แต่ว่ามันก็อร่อยดีนะกินกับแกงเนี่ย ระบบคิดเงินของร้านข้าวแกงนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะ คือกินก่อนแล้วจ่ายทีหลัง ก็แปลกใจว่าแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าใครกินอะไรเท่าไหร่ มันกินไปหมดจานแล้วอะ แต่ก็เนาะ คนกินก็ซื่อสัตย์ก็ต้องแจ้งให้หมดว่าสั่งอะไรไปบ้างอะเนาะ นี่ตอนนี้ก็ยังไม่เที่ยงนะ คนก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่ เดินมาดูแถว คิวก็ไม่เยอะ ยังไม่ถึง10 ถือว่าโอเคครับ เอาละ อิ่มแล้วเราก็ไปดีกว่า มีขนมขายด้วย แต่พอละ เขามีร้านกาแฟเพิงเล็กๆตรงนี้ด้วย แต่ใครจะเข้าล่ะในเมื่อมันมีร้านใหญ่อยู่ ตรงนู้น สวน ปรีชาอินทผลัม คาเฟ่ เอาล่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ